และหากไม่เกิดปัญหานะคะในอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะทราบแล้วว่าใครจะได้รับเลือกเป็นกสทช.บ้างนะคะแต่ว่าทิศทางหลังจากนี้สำหรับวงการสื่อทั้งทีวีและวิทยุจะต้องถูกปรับเปลี่ยนโฉมหน้าเช่นเดียวกันจากการสิ้นสุดยุคสัมปทานเข้าสู่ยุคการประมูลและการออกใบอนุญาตทั้งหมดติดตามรายงานจากคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับฟรีทีวีหลังจากกสทช สิบเอ็ด คนเริ่มปฏิบัติหน้าที่และทำแผนแม่บทซึ่งจะเสร็จภายในอีกหนึ่งปีนับจากนี้คือการนำคลื่นฟรีทีวีทั้งหมดมาประมูลกันใหม่หลังจากหมดสัมปทานและถือว่าจะสิ้นสุดระบบสัมปทานคลื่นความถี่ถาวร นายสมเกียรติตั้งกิจวานิชหนึ่งในคณะกรรมาธิการร่วมร่างกฎหมายองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บอกว่า ช่อง สาม และช่อง เจ็ด ต้องนำคลื่นมาประมูลใหม่หลังหมดอายุสัมปทาน ส่วนช่อง ห้า และ เอ็ม บี ที ที่สังกัดกองทัพบกขึ้นอยู่กับว่ากสทช.จะให้ดำเนินการในรูปแบบใดและจะพิจารณาว่าควรมีโฆษณาเหมือนในปัจจุบันได้หรือไม่ ขณะที่ช่อง เก้า หรือ เอ็ม คอท ไม่ต้องประมูลใหม่เพราะนำเข้าตลาดหลักทรัพย์ก่อนกฎหมายบังคับใช้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ในส่วนของไทย พี บี เอส ได้รับใบอนุญาตใบแรกจากกสทช.ไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่วิทยุที่สังกัดกองทัพและกรมประชาสัมพันธ์รวมเกือบ สี่ร้อย คลื่นหากชี้แจงความจำเป็นในการใช้ประโยชน์ต่อสาธารณะได้ก็ไม่ต้องคืนคลื่นด้านวิทยุประเภทท้องถิ่นและชุมชนที่ปัจจุบันมีราว เจ็ดพัน สถานีต้องเข้าสู่ระบบการให้ใบอนุญาตทั้งหมด
หน่วยราชการหลายแห่งนะครับ กักตุนคลื่นความถี่ไว้เยอะกว่าความจำเป็น และเมื่อมีคลื่นความถี่มากกว่าความจำเป็น ก็มีการนำเอาไปปล่อยต่อให้กับเอกชน ใช้ในระบบสัมปทาน ซึ่งหลายครั้งก็ไม่มีความโปร่งใสในการจัดสรรนะครับ มีระบบเรื่องเส้นเรื่องเอ่อเรื่องของการวิ่งเต้นนะครับ ซึ่งทำให้ต้นทุน การประกอบการนะครับ ส่วนที่จะเป็นรายได้เข้ารัฐนั้นเข้ามาไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย แล้วก็ผู้ประกอบการที่มีฝีไม้ลายมือนะครับ หลายรายก็ไม่สามารถแข่งขันได้จากระบบเส้นสายนะครับ
การเปลี่ยนแปลงยังทำให้ประเทศไทยทุกครัวเรือนต้องเปลี่ยนโทรทัศน์จากแพร่ภาพระบบอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิตอลตามข้อตกลงสหภาพโทรคมระหว่างประเทศหรือ ไอ ที ยู และกฎบัตรอาเซียนที่ไทยต้องเริ่มใช้ในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ซึ่งประชาชนมีโอกาสดูฟรีทีวีได้มากนับร้อยช่อง แต่ปัญหาที่ถูกตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการคือการแบ่งแผนแม่บทประเภทกิจการโทรทัศน์กับด้านโทรคมนาคมออกจากกันโดยต้องมีคณะอนุกรรมการรับผิดชอบสองชุด อาจสร้างปัญหาเรื่องการควบคุมในอนาคตโดยเฉพาะคำถามที่หากมีการลิงก์สัญญาณโทรทัศน์ใส่ในโลกออนไลน์หรือคนใช้สมาร์ทโฟนดูทีวีใครจะเป็นคนกำกับดูแล
ส่วนขาวิทยุโทรทัศน์ฉันก็ดูเฉพาะวิทยุโทรทัศน์ นะฮะเอายกตัวอย่างง่ายๆถามว่าโทรทัศน์ดาวเทียมขนาดนี้ ใครดูแล <laughs> นะครับการทำไลฟ์ ถ่ายทอดทีวี live stream ทุกวันนี้บนอินเทอร์เน็ตใครดูแล นะครับหรือแม้แต่การส่งคลิปภาพผ่านมือถือ ใครดูแล นะครับงั้นเราจะเห็นเลยว่า เมื่อกฎหมายใช้มากขึ้นถ้าเราจะเห็นข้อบกพร่องของกฎหมายมากขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งการตีกันก็จะเกิดมากขึ้นการฟ้องร้องกันเนื่องจากความไม่ชัดเจนก็จะมีมากขึ้น มันไม่สงบสุขครับ
นักวิชาการผู้นี้ยังตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนผ่านจากระบบสัมปทานไปสู่การประมูลจะทำให้เกิดกลุ่มทุนใหม่และกลุ่มทุนใหญ่เข้าครอบครองกิจการสื่อได้ทุกประเภท มีอำนาจกลุ่มผลประโยชน์มากขึ้นขณะที่การไม่กำหนดช่วงเวลาคืนคลื่นความถี่ที่ชัดเจนทำให้หมิ่นเหม่ต่อการกระทำไม่ชอบของกสทช.ที่มีบทบาทเป็นผู้ให้คุณให้โทษเพราะธุรกิจวิทยุและโทรทัศน์นั้นสามารถสร้างผลประโยชน์ให้อุตสาหกรรมนี้มากถึงเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี Phattraporn Tanngam ทีมข่าวเศรษฐกิจไทย พี บี เอส รายงาน